โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสาม นะครับ มีนาแล้วนะครับ ก็มาดูกันดีกว่า วันนี้จริงๆไม่มีข่าวอะไรยกเว้นหุ้นช่วงค่ำเลยนะครับ ช่วงคือจริงๆอ่ะยืนพื้นเลยนะ ช่วงนิวยอร์กอ่ะกราฟมันจะมีข่าวจะวิ่งมันจะผันผวนกว่าช่วง ยุโรปอยู่แล้วนะ เวลาที่ใครเทรด ถ้าใครคิดว่ากราฟกลางวันไม่วิ่งเงี้ย รอเทรดอีกทีนิวยอร์กส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือใครที่มองว่าแบบเออไม่อยากชอบความผันผวนแบบเอออะไรที่มันแบบ สวิงแรงอะไรเงี้ยอ่ะช่วงช่วงยุโรปอาจจะเหมาะกว่านี่แล้วแต่นะแล้วแต่ ซึ่งก็นะครับเทรดได้ปกตินะไม่มีตลาดปิด เมื่อวานก่อนเมื่อวานทองนะทองเรามองว่าน่าจะขึ้นต่อนะจะขึ้นหนังอย่างน้อยน่าจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ใช่ไหมที่เราคุยกันนะครับไปย้อนดูได้นะนะครับนั้นทองเห็นไหมทองเมื่อวานมีสัญญาณ buy อย่างเดียวนะครับเราก็จะรอรอย่อ buy อย่างเดียวซึ่ง ผมก็มองว่าเออมันน่าจะติดแถวนี้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะติดแถวนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งโซนแถวนี้เห็นไหมเรา buy ได้นะครับ buy แล้วก็ออกแนวต้านก็ได้สุดท้าย break out นะครับเบรกแล้วนะครับเบรก ทองมันภาพใหญ่มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะมันไม่มีเหตุผลอะไรให้เราไปดัก sell อะนะครับล่าสุดเดี๋ยวน่าจะขึ้นมาทดสอบ high นี้นะวันนี้นะซึ่งทดสอบ high นี้แล้วบางคนก็จะจ้องสวนจ้องสวนคือผมจะบอกอย่างนี้ก่อน บางคนจะชอบไปจำภาพที่มันไปติดแนวรับแนวต้านแล้วกลับเทรนแล้วเราได้ต้นเทรนแล้วมันเอามาเอามาเอามาลงคอร์สสอนเราไปเรียนมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ต้นเทรน แต่ในทางกลับกันทางปฏิบัติอะต่อให้คุณได้ต้นเทรนจริงคุณไม่มีทางถือจนจบเทรนนะครับแล้วมันไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะไปต้องติดตรงนี้ต้องอะไรนี้เห็นไหมระหว่างทางมัน break out มาตลอดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามนะครับที่ pattern เขายังไม่เปลี่ยนอย่าเพิ่งไปสวนนะครับแค่นั้นเองนะครับที่อยากจะบอก นะเพราะนั้นภาพตอนนี้คือขาขึ้นชัดเจนน่าจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ตีไว้ว่าประมาณ สองพัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับแถวๆนี้นะครับซึ่ง สามพัน ผมว่ามีเห็นนะทองอ่ะนะครับ อืมผมว่าระหว่างทางตอนนี้ก็คือย่อย่อ buy อย่างเดียวนะซึ่งถ้าไม่ผ่าน high นี้อาจจะ sideway แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนี่ยอาจจะ sideway นะครับ แล้วก็เลือกทางต่อแต่ตอนนี้เขาขึ้นมานะครับน่าจะขึ้นได้อีกหน่อยนะวันนี้นะครับ โอเคคู่ต่อไปปอนเยนนะปอนเยนเมื่อวานเราก็มันก็ขึ้นมาตลอดถูกไหมมันขึ้นมาตลอดถูกไหมขึ้นมารอดูทดสอบแนวต้านนี้ถูกไหมรอดูทดสอบแนวต้านนี้แล้วก็เมื่อวานที่เราคุยกันคือตอนแรกผมก็มองดูอยู่ว่ามันน่าจะติด high นี้ใช่ไหมน่าจะ sideway ตรงนี้แถวนี้นะครับสุดท้าย sideway แป๊บเดียวแล้วไปเลยนะครับก็แคบกรอบมันแคบตรงนี้ผมไม่ได้เข้าเหมือนกันแล้วก็ break out เลย เบรกเสร็จปุ๊บยังไงต่อนะครับก็ย่อลงมาเนี่ยสัญญาณเข้ามีสัญญาณเดียวคือสัญญาณนี้นะครับสัญญาณนี้ ครับแต่เข้าแล้วทำ new high ไม่ได้นะเข้าแล้วทำ new high ไม่ได้ก็ต้องออกก่อนนะนะครับตามที่เราเรียนกันมาเนาะ นะครับเพราะนั้นภาพตอนนี้คืออะไรคือ reject เขา reject อะไรเขา reject high นี้เขา reject high นี้เห็นไหมเขา reject high นี้อ่าเนี่ยไม่ผ่านทีนี้ไม่ผ่าน high นี้ reject มารอบแรกน่าจะพักตัวย่อตัวแล้วนะครับ เพราะนั้นพักตัวย่อตัวลงไปที่ไหนรอดูนะรอดูภาพตอนนี้อาจจะยังพักตัวอยู่นะอาจจะยังพักตัวอยู่ อืม ก็ swing high ขึ้นมาลอง sell ดูนะครับจนกว่า pattern จะเปลี่ยนผมว่าน่าจะเป็นขาพักตัวนะครับ ตอนนี้นะนะครับสำหรับปอนด์เยนนะนะครับ อีกคู่นึงปอนด์ออสนะครับปอนด์ออสก็ขาขึ้นชัดเจนนะครับเราก็เราบอกว่าเราย่อลองลองลองย่อ buy ดูใช่ไหมเมื่อวานอะลองย่อ buy ดูใช่ไหมเนี่ยลองย่อ buy ดูนะครับแค่นั้นเองนะครับ เมื่อวานทำไมถึงย่อ buy เพราะอะไรมันเรายังไม่เห็น pattern กลับตัวแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะเนี่ยขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาติด high นี้เดี๋ยวผมขอไปดูภาพใหญ่ก่อนนะมันมีอะไรไหมไม่มีด้วยนะไม่มีไม่มี คือมัน breakout ขึ้นมานะครับอ่าแรง day เหมือนจะหมดเฮนะครับ แรงสี่ชั่วโมงเออเดี๋ยวขอดู ตอนนี้ติดนะ ติดนะครับ ติด high นี้นั้นภาพตอนนี้รอดูก่อนนะนะครับ ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเขาโหเดี๋ยวนะ มันเหมือนจะ break neckline นี้ลงลงมาใช่ไหมเนี่ย break neckline นี้ลงมานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นมา retest อยู่อะถ้า retest ไม่ผ่านนะครับ รอเขาย้ำอาจจะอาจจะได้อาจจะพักตัวลงไปต่อนะนะครับ อืม ดีดค่อนข้างแรงนะดูยากเหมือนกันนะเนี่ย มันจะกลับตัวตรงนี้เลยไหม มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะนะครับอ่า pattern อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมเป็นไปได้นะนะครับ เป็นไปได้แต่ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะเพราะว่าผมเห็นแรง day มันหมดนะครับ บวกกับราคาเขาแทงออกนอก band ใช่ไหมแล้วก็มี pin บง pin bar นะครับ แต่มันไม่มีนัยยะที่เป็นที่เป็นอ๋อมันมีอ๋อมันเป็น high ตรงนี้นะครับ เป็น high ตรงนี้ในภาพใหญ่ ๆ เลยอ่ะมันเป็นโซนแถวเนี้ยก็อันตรายนะครับ แต่ว่าถามว่า pattern เปลี่ยนหรือยังยังนะยังแต่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนตอนนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ ถ้าถ้าเนี่ยตอนนี้ที่เขา push high ขึ้นมาเขา push ขึ้นมาทำ new high ได้ไหมขึ้นมาในกรอบได้ไหมนะครับ ในกรอบเนี้ยที่เราตีไว้เนี่ยในกรอบเนี้ยถ้าขึ้นมาได้อาจจะ sideway ในกรอบบนต่อแต่ถ้าขึ้นมาไม่ได้แล้ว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  reject นะครับ อาจจะอาจจะพักตัวอาจจะแบบอาจจะเป็นขาพักละอาจจะเป็นขาพักอาจจะได้ sell ครับไม่มั่นใจรอดูก่อนนะครับ ถ้าถ้ายังไงเป็นผมผมรอดูก่อนอะรอดูทดสอบก่อนเออไม่ผ่านอาจจะได้ sell ลงมา แค่นั้นเองนะครับ อืมแค่นั้นนะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ